หากคุณเป็นคนชอบภาพแนว street แท้จริงการเปิดตัว realme GT8 Pro คงจะทำให้คุณตื่นเต้นมาก แต่ที่น่าสนใจคือการร่วมมือกับ Ricoh ที่เป็นชื่อเสียงในด้านกล้อง ซึ่งเป็นจุดที่คนเยอะคงจะมองข้าม และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนอาจจะพลาดไปเลย ใครบางคนอาจจะคิดว่าการร่วมมือนี้เป็นเรื่องปกติแต่จริง ๆ แล้ว มันเป็นการผสมผสานที่อาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีการถ่ายภาพของคุณไปจนต่างๆ เลยทีเดียว อย่างที่ทราบกันดีว่า realme GT8 Pro ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนแล้ว และน่าจะไม่นานเกินรอก่อนที่จะเห็นมันในตลาดโลกโอกาสนี้สนุกไฮเทคได้มีโอกาสลองถ่ายภาพด้วยมือถือรุ่นนี้ให้คุณได้ชมกันก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการและนี่คือสิ่งที่เราได้พบเห็น ดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลง ตัวเครื่อง realme GT8 Pro มีดีไซน์ที่เหลี่ยมสันกว่าเดิม แต่การจับก็ถือว่าทำได้ถนัดมือมากขึ้นจุดที่น่าสนใจคือจอของมันไม่ได้โค้งอีกต่อไปแต่เป็นจอหลีสตัดตรงที่ดูทันสมัย และสวยงาม ด้วยกรอบอลูมิเนียม ที่ไม่เบาเลยรุ่นปกติมีสองสีให้เลือกคือสีขาวที่มีวัสดุเป็นกระจกด้านและสีกรมที่มาพร้อมกับ vegan leather พิเศษกว่ากับ Dream Edition รุ่น realme GT8 Pro Dream Edition มีการตกแต่งในธีมแข่งที่ดูแรง และน่าสนใจมากจุดพิเศษของรุ่นนี้คือมีกรอบเลนส์สองอันและเคส ให้เลือก สอง แบบแต่ถ้าเป็นสีปกติจะไม่สามารถเลือกได้แต่สามารถถอดกรอบเลนส์ได้เหมือนกัน ภาพที่น่าประทับใจ ภาพจาก realme GT8 Pro เฉพาะกล้องหลังเท่านั้น ที่ใช้ฟีเจอร์ Ricoh GR ซึ่งมาแทน Street Mode ออกมาดีมาก โหมดนี้ไม่ได้เน้นให้ภาพคมชัด แต่ทำให้สีสันดู art หม่นๆ ตามสไตล์กล้องค่าย Ricoh ที่ปรับได้หลากหลายนอกจากนี้ยังมีการซูมไกลสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า และวิดีโอ สามสิบ เอ็กซ์ ที่น่าประทับใจ แต่คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการร่วมมือนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงวิธีการถ่ายภาพของคุณหรือไม่ หรือคุณคิดว่ามันเป็นแค่การตลาดที่ไม่ได้ส่งผลต่อคุณภาพของภาพ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ